สวัสดีค่ะ ครูเกษตร Channel วันนี้นะคะครูทีมจะพา เพื่อนๆนะคะ ไปปลูกต้นไม้นะคะ แต่จะมาเล่าให้ฟังก่อนว่าครูทีมได้ต้นไม้มาจากไหนนะคะล็อตนี้นะคะครูทีมได้ต้นไม้โดยการ ไปขอนะคะที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดยโสธรนะคะ ก็จะมีพยุงนี่ทางศูนย์ให้ ได้อยู่นะคะ คือท่านละ500ต้น แต่ว่าปกติแล้วก็คือ ทางศูนย์จะให้แค่ ครัวเรือนละ500ต้นนะคะ อย่างเช่นครูทิมได้มา500ต้นนะคะ ก็ ครูทิมก็ขอพยุงไป200นะคะ ต้นสัก100นะคะ แล้วก็ต้นแดงนะคะ ต้นแดง100ยางนาแล้วก็มะค่าโมงนะคะ แต่ว่า พืชที่ทางศูนย์เพาะชำให้ได้สามารถแจกให้ได้มี25ชนิดนะคะ เราก็ไปเลือกหน้างานก็ได้นะคะ ทีนี้วิธีการนะคะครูทิมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะ แต่ว่าจะเล่าไม่ใช่เล่าเป็นคลิปนะคะ วิธีการก็คือเขาจะให้เรานะคะ โทรจองก่อนโทรจองแล้วก็เขาก็จะนัดวันให้เราไปรับเลยนะคะ แล้วช่วงนี้เป็นยุคโควิดนะคะ ก็ เท่าที่ไปก็เขาก็จะให้ ไม่เยอะนะคะ วันละไม่กี่รายนะคะล็อตแรกนะคะ ท่านแจก 1,500 คนนะคะ ซึ่งหมดแจกหมดนะประมาณวันที่ 30 กรกฎาคมหรือ 30 กรกฎาคมนะคะ แล้วท่านบอกว่าจะมีล็อต2ยังไงเพื่อนๆที่ ยังไม่ โทรไปหรือว่ายังไม่ไปขอรับนะคะ ก็ลองโทรไปขอรับได้นะคะ ที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดยโสธรค่ะต้นไม้ต้นโตพอสมควรเลยนะคะ ปลูกลงดินได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะนะ
อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่แจกกล้าไม้นะคะ คือสำนักงาน ศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดยโสธรนะคะ แต่ว่าต่างจังหวัดนี่ครูทับทิมไม่ทราบรายละเอียดนะคะ ก็ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะคะนะต้นไม้ที่ แจกนะคะ อันนี้ ของปี64เนาะก็เริ่มแจกไปแล้วแหละเนาะ นะคะก็จะมีกล้าไม้ให้เลือกประมาณ25ชนิด นะคะ เงื่อนไขในการรับนะคะก็ ต้องมีการโทรมาจองนะคะ โทรมาจองหรือว่า ใช้ผ่าน Google Form ต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือเงื่อนไขวิธีการขอรับนะคะ ท่านหนึ่งได้ไม่เกิน500ต้น500ต้นกล้านะคะ ก็มีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาเอกสารที่ดินนะคะ นี่ จำได้นะคะแจกทุกปีค่ะ นี่นะคะ ทางศูนย์จะแจกทุกปีนะคะ เพื่อนๆก็เตรียมตัวไว้นะคะ ถ้าพลาดปีนี้ก็ ปีหน้าก็ค่อยมา โทรมาจองนะคะ แต่ได้ยินว่าน่าจะมีรอบสองอยู่นะคะ เพื่อนๆก็ลองโทรมาจองไว้นะคะ อันนี้รอบแรกเฉยๆนะคะ ต้นโตมากเลยเนาะนี่ อันนี้พยุงนะคะ แรงพยุง ปลูกไม่ตายเลยนะคะ ปีที่แล้วนี่ผู้ทีมเอาไปปลูก500ต้นนะคะ พยุง ไม่ตายทุกต้นเลยนะคะ ตายทุกต้นเลย น่าจะเป็นพืชที่โตไวที่สุด เท่าที่ดูนะคะ อันนี้ก็มียูคาลิปตัสด้วย มะขามป้อม อันนี้น่าจะเป็นมะขามป้อมนะคะนี่ นี่มะขามป้อม ก็แจกค่ะ ก็25ชนิดนั่นแหละค่ะ กระถินเทพา ไม้โตไว แจก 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 อะลางก็มี กระถินเทพา ต้นอะลาง อันนี้ยูคาลิปตัสเยอะเลยนะคะ รอบแรกนี่แจก 1,500 ราย มารับรอบแรกค่ะ อันนี้ก็คือต้นไม้ที่แจกนะคะ อันนี้ที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้ยโสธรแจกทุกปีนะคะ ส่วนมากแล้วก็คืออย่างที่บอกนะคะ ต้น เดือนมิถุนายนจะเป็นการจอง เราก็จะเริ่มแจกเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ มี25 ชนิดนะคะ อันนี้มะค่า พยุง นี่ก็ทีมงานนะคะ พี่ กำลังเก็บเงินให้นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ มารับได้นะคะ